ครับ สามต่อสองนะครับมาดูตะกร้อเดี่ยวนะครับฝั่งนี้เป็น นันบางชันนะครับเดี่ยวกับหยองพม่านะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ หยองพม่าขึ้นนำสี่ต่อสอง เสิร์ฟแปรข้ามหัวแปรนะครับ ดูครับโอ้โห
ผมปกตาเด้อวะ ผมก็ถือเนี่ย
ครับ
สอง สี่
สองต่อสี่นะครับ
บางข้าพี่โน่เลียนแบบนี้เสือขาง สี่สอง
สี่ต่อสองนะครับนัน นันบางชันเดียวกับหยองพม่าข้ามหัวแปร thank you หยองเกี่ยวหลังเท้าขึ้น ไม่ได้นะครับข้ามหัวแปรนะครับ
ห้า สอง
ห้าต่อสองนะครับ อ่าครับ ตีหัวเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาโอ้โหหยองหยองหยอดโอ้โห หกต่อสองนะครับเสิร์ฟ นี่นะครับนันบางชันนะครับวันนี้มาเดี่ยว หัวแปรกับหยองพม่านะครับ สองต่อหกนะครับ เสิร์ฟดีมากนะครับหยองพม่า หยองพม่ายังไงยังไง ยังไงเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาตีมานันบางชันยกเข้าไป ไม่ตายใช่ไหมหยองเกี่ยวหลังเท้าขึ้นยังไงโอ้ยโอ้ยโอ้ หยองพม่า สู้ได้ไหม
สู้ได้สู้ไม่ได้
ใส
ใส่ใส่ยอง
หยองใสเอานันบางชันยังไงเป่าปากแล้ว ตามหลังสามต่อหก เหลี่ยมหิน
อย่าไปบอกสื่อ ไม่ได้ตีกันนะ
พม่าใช่ไหม
นี่
เอาพม่าฝั่งนี้พม่านะครับหันหลังมานะครับหยองยังไงครับ อ่ะ ยังไงครับ โอ้โหโมงใส่เน็ตพม่าบางชันนะครับ
เจ๊ เจ๊แพ้มันซื้อฮะ มันมีเงินใส่
เจ็ดต่อสามนะครับ
สู้ยากอย่างนี้
พม่าหยองเติบยอดมายังไงครับโอ้โห
เออ แก้เกมโนนะเจออีกอย่างอะไรเรื่องเกิดเมื่อพัน
เสิร์ฟมายังไงครับ ลากเข้าไป ตีหัวเกี่ยวรองเท้าขึ้นมายังไงมองข้ามมา ผมปิดหน้าครับมองไม่เห็นนะครับโอ้ เก้าต่อสามนะครับ เก้าต่อสาม
สามเก้า
ออกครับ
ห่างไกลใช่ปะ
ก็ออกนะ สี่เก้า
สี่ต่อเก้านะครับเสิร์ฟ
เก้าสี่
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยังไม่หลับไม่นอนนะครับยังไงครับมาดูตะกร้อข้ามหัวแปรนะครับ ฝั่งนู้นเป็นพม่าหยองนะครับฝั่งนี้เป็นพม่านันบางชันนะครับ กระบี่มือหนึ่งบอกพม่านะครับ
สี่เก้า
เสิร์ฟไป หยอดหน้าเน็ตโอ้โห
ยองดีเนาะฮะยองดีแน่เนาะ มันดีมากแค่นี้ดีมากเนาะ
เสกสรรเข้ามาเลยหัวแปร แพ้ยังหยองแพ้ยังหัวแปรแพ้แล้ว
หัวแปรกับเสกสรรชนะเขามาเขาแข่งนะ
ไม่ใช่เหลี่ยมเนี้ยเตะกับหยองยัง
เสกสรรชนะ
เหรอหยองแพ้เหรอ
เออเออ
<laughs> หยองเดี๋ยวแต่เกิดวะ
เสกสรรพื้นดีเนาะ
ต้องหัวอย่างเดียวใช่ไหม
หนึ่ง สี่
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ
หัวเขียวเลยวะหัวเขียวเนาะหัวเขียวดีกว่านะ
สี่หนึ่ง
อ่ะเรียบ คืออะไรบ้างหัวเขียว ยองยองยองก็หลงยองไว้เนาะ
หัวอย่างเดียว อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อมันได้มาไหนเนาะมันดีมันเก่งดีเนาะ
ตู้คะแนนสัญญาณหาย สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับหยองพม่านำขาดลอยนะครับ
พี่เล็กเอาไปไหน
สิบเอ็ดต่อสี่ เสิร์ฟโอ้โหยังไงออกครับ
เดียวก็ให้ สี่หนึ่ง
หนึ่งสิบเอ็ดต่อสี่อยู่นะครับนันบางชันตามอยู่สิบ สี่ได้ครับได้ครับยังได้ครับเอาไปครับไป หยองพม่าบอกไม่ไม่ไม่ตายใช่ไหม
บาดโจ๊กฟาด
ถุงย่างอยู่แพ้นี่ เอากันแล้วตอนไหนไม่เห็นน่ะน้อยต้องมาเคลียร์เขาอยู่
ศูนย์ ยังไงครับ
หนึ่งสี่
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อไปอย่างเด้อ เสียได้บาทละ
โอ้โห
เป็นเลี่ยมที่ว่าเลี่ยม โอ้โห เลี่ยมสี่ เม็ดเดียวเกมไป สองสี่
สองต่อสี่ลูกเดียวเกมนะครับนันต้องใช้จะต้านไม่อยู่นะครับ
เยี่ยมเลยเยี่ยม สองสี่สอง
เสิร์ฟไปโอ้โห
อ๋อ
เสิร์ฟดีมากนะครับ ห้าต่อสิบสองนะครับ ฝั่งหยองพม่าขอแต้มเดียวเกม นันบางชัน ได้ห้าแต้มนะครับ
ห้าสอง
ห้าต่อสองนะครับนันบางชันเตะไปหยองมาเกี่ยวรองเท้าขึ้นยังไงหยองหยองโอ้โห มงเอาตายนะครับหยองพม่า
สองห้า
สองต่อห้านะครับหยองเสิร์ฟมาออกครับ
ห้าสอง
ห้าต่อสองนันบางชันเสิร์ฟไป หยองพม่า โมงข้ามหัวหลังหักโอ้โห
หลังเสีย
ข้ามหลังเท้าไม่ได้นะครับ
หลังมันเสียเลย
ข้ามหัวแปรนะครับ
แม่นบ่ลูกที่หลังเสียเนี่ย เม็ดเดียวครับไป
เกี่ยวได้ครับยังทันครับยังทันครับ ไม่เรียบครับแต่ไม่ตามนะครับจบเกมนะครับพม่าหยองก็ชนะไปนะครับ โอเคนะครับผมขอ ตัด คลิปก่อนครับอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อเลยนะครับหยอง นันขอแก้นะครับเอาครับต่อเลยครับ
เสิร์ฟก่อนเลยเนาะ
ขอแก้นะครับต่อนะครับศูนย์ต่อศูนย์ เสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โหไม่ข้าม
ไปบ้านเอาได้เดียวหันไปบ้านเอาศูนย์ศูนย์
ศูนย์ต่อศูนย์นะครับหยองพม่าเสิร์ฟยอดนั้นยังไงโอ้โห พลิกเน็ตลงนะครับ
ต้นหน้าต้นตา หนึ่งศูนย์ สองศูนย์
โอ้โห
ไปกูว่ามันเสียแล้ว เอาเอาไอ้ดีศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ นันบางการเสิร์ฟไป หยองพม่าไงหยองตีมาเกี่ยวได้ยังไง นั้นยังไง เอาคืนเกี่ยวรองเท้าขึ้นมาหยองไม่ยอมตายนะครับ ตีเข้ามา นันยังไง
สามเด้อ
เกี่ยวหลังเท้าขึ้นมา
ระเบิด
โอ้โห หยองพม่าเกี่ยวหลังเท้าทุกเม็ดนะครับ
ต้องว่างเตะว่ะ มันเลี้ยงมันยองเลี้ยงเนี่ยมันเลี้ยงมันยองนี่เลี้ยง เออ เออเลี้ยงมันยองเลี้ยง
หนึ่ง ศูนย์
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
แลกกันแลกกันแลกวัดละแลกกันละ ละเอียดนั่นนะ ได้ลูกเสิร์ฟกินมาทีนี้
ศูนย์หนึ่ง
ด้านขวาสุดปั๊บเลย
โอ้โหแปรออกนะครับ
ผมน้องก็ยังแห้งมันตกตัว
ยังยองก็สั่งเลย
สองให้โลหลายเลยช่วย ลูกน้อง
ยองก็สั่งว่ะ
กูคือกัน สองให้โลเตะก่อนหนึ่งหนึ่ง คือบอกดีเนี่ยเตะเยี่ยมหน่อยแล้วมันไงแล้วเนาะ
เอาส่วนตัวสามสอง
เตะเตะก็ได้ หนึ่งเท่า
นะครับ มาดูเกมเสิร์ฟของหยองพม่า หยองเกี่ยวได้ครับดูครับลูกเกี่ยวของหยองพม่าครับดูลูกหัวครับโอ้โห
ว่าอะไรจะขนาดนี้วะ
แต่งตัวว่านับตกก่อน
เออได้กัน
แบ่งแบ่งกันน้องเออ สองหนึ่งพอแบ่งไว้ได้หรอ
หยองเสิร์ฟมา โอ้โหลงนะครับ หยองพม่าเสิร์ฟลง นะครับเป็นแผลแก้มือนะครับนันบางชันแพ้ขาดลอยนะครับเซตแรกข้ามหัวแปรนะครับเซตสองขอแก้มือเสิร์ฟมาที่เดิม นันบางชันยังไงครับลากเข้าไปตีหัวหยองเกี่ยวได้ครับหยอง หยอดหน้าเน็ตครับโอ้โห ตีไม่ลงนะครับหยองพม่า
แข็งเรื่องแข็งมาก
มันต้องนิ่งคือบอกว่าวิ่งก็บอกเสก
เสกสรรนทองอ่ะ
สมีไม่ได้เครื่องเลย
เสกสรรเนี่ย
มาวิ่งนี่บ่
นะ
นี่บ่มาวิ่ง นิ่งนี่เด็ด
อันนี้มาวิ่งยิง หน้าวินหน้าวิน
สี่ต่อหนึ่งนะครับหยองพม่าขึ้นนำ เสิร์ฟมา โอ้โห ไม่ข้ามนะครับโอ้
บางนี่มันเคียงลูกพี่เสือแปรครับพี่ที่ว่าเยี่ยมนี่แค่เยี่ยมน้อง ยากอยู่อีกโดน อีกโดน
ผมบอกแล้วผมเคย
นั่นแหละ แค่เยี่ยมมันนะ
ห้า หนึ่ง
ห้าต่อหนึ่งนะครับหยองพม่า
เขาถึงบอกว่าเขา
โอ้โห
เขาถึงบอกตัวเนี่ยบอกเก่งนำก็ไม่ฆ่ามัน เออขัดตัวยังรู้แล้วมันก็เก็บทุกที่ล่ะ
หนึ่ง
เพราะว่า
หนึ่งต่อห้านะครับ เสิร์ฟไปหยอง โอ้โหหยองหยอดไม่ข้าม
ทำเล่นได้
อะไร
สอง ห้า
สองต่อห้านะครับ เสิร์ฟไป หยองเปิดหัวจังหวะแรกแล้วก็ลากเข้ามาแล้วก็ตีหัวโอ้โห
เตะแล้วลูกหัวมัน
ทางประชารัฐเมื่อไหร่วะ
ต่อสองต่อสองต่อสอง
ห้าต่อสองนะครับเสิร์ฟมา
ยังไม่จบมาตอนนี้ยังไม่จบ
ถ้ามันลากไปมันก็เป็นจังซี่แหละ
กูเนี่ยเด้อเว้ย
บ้านเมืองบ้าน
กูเนี่ยเด้อนี่เด้อ
ถ้าได้เสิร์ฟทั้งเบียร์
เหี้ยอะไร
สองห้า
สองต่อห้า
โอ้ยลืมหมด
ยังไม่รวม
เอ้ย
อะไรหรอก
โทษโทษโทษลืมหมดก่อน
แหม เออมันเอา
น้ำไม่เอาดอกมัน น้ำไม่เอาดอกเยี่ยม
ห้า สอง
ห้าต่อสองนะครับหยองพม่าขึ้นนำนันบางชันอยู่ยังไงครับเป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับ หยองพม่าอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับอ้าวหยอดเกี่ยวรองเท้าขึ้น ออกเยอะนะครับโอ้
หลายไปข้าวเหนียวหลาย แม่งโง่ ดีไปเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตอนนี้ยังมาจม
หก สอง
มันขึ้นเหรอเขาแกล้ง
ขนาดไม่ลง
หัวเสียเสียแปดร้อยเลย
สองหก
สองต่อหกนะครับเกมสิบสามไม่มีดิว เสิร์ฟไม่ลงหยองนะครับนันบางชัน ขาตายเลยครับโอ้โห ทางเท้าไม่ได้นะครับข้ามหัวแปร มาดูเกมเสิร์ฟของพม่าหยอง หยองเสิร์ฟหยอดหน้าเน็ตนันบางชันวิ่งเข้าไปแล้วก็ยกเข้าไปแล้วก็ตีหัว
เทียแหละ เบิ้ลหมดละ โอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยเสียที่เต็มเอามาตัวอะไรก็ กูว่าไปหวังตัว
สอง หก
สองต่อหกนะครับเสิร์ฟไป หยองเขียวรองเท้าอยู่ครับยังไง โอ้โหมองไม่ข้ามนะครับหยองพม่า ครับมาดูเกมเสิร์ฟของนันบางชันนะครับ
ตาโคตรพ่อโคตรแม่ถอยเติมเอ้ยบ่ได้เอาเงินไม่เอาดอก ตาก็ถอยไปใจให้
สาม หก
สามต่อหก
แรง
โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าขึ้นครับ
ครับสามสี่ล้าน เพราะเป็นหนีสามสี่ล้าน
เอาคืนติดต้นหยอง ยังได้ครับหยอง ตีมา
เฮ้ยน้องหมดป่ะเนี่ย เรียกเชื่อตายแล้วนะเนี่ย ไอ้หมอผี แค่เลย สี่ร้อยเลยนี่ เริ่มมันเหรอเว้ยกูดังเบิ้งมัน
ละเอียดละเอียดเลยละเอียดเลย สู้ได้อยู่ สู้ได้อยู่สู้ได้อยู่ลูกเสือกินละ
ไป บอลซื้อหน้าไปลูกน้องกินนะใช่
เอาอย่างก็น้ำมีอยู่นะน้ำมี
สี่
สบายสู้ได้เลยแฟนนี่สู้ได้อยู่
สี่ต่อหก
เริ่มมันกันแล้วเว้ย
สู้ได้ละลูกเสือ
เสิร์ฟพลิกเน็ตโอ้โห
อ่า
ต้องมีลูกเสิร์ฟช่วยนะครับ
หมอผีเป็นความไวเลยดูหมอผี
เอาละเว้ย
ได้สู้ได้สบาย
ห้าต่อหก
แต้มนะครับ ห้าหก
เริ่มมันแล้วเว้ย
เสิร์ฟไป
เรียบร้อยเลยเป๊ะอู้ยแต้มนี่
ออก
เริ่มมันแล้วนึกว่าจะขาดแล้วไม่ใช่แล้ว
เอาตั้งนี้ถูแล้วนะหกห้า
หกต่อห้านะครับมาดูหยองพม่าเสิร์ฟ ซ้ายสุด
หนาเน็ต
แย่มาเรายอมแต้มเด้อ
ยกเข้าไปตีพลิกเน็ตหยองเกี่ยวห้ลังเท้าขึ้น
โอ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วยากแล้ว
โอ้โห
น้องซักกันวะน้องซัก
บอแย่มาคุยเมียพอดี
ชนะชนะสบายแล้วชนะ
เนี่ยเอา
ชนะชนะชนะเจ้ากันเลยชนะ
ห้า
เนี่ยคุณคนมาเบิ่งหลายว่าไอ้แก่
น่าชนะวะ เริ่มดีเรียบร้อยเลยยากแล้วยากแล้ว
เสิร์ฟ ไปหยองยังไง โอ้ไปโดนหลอกลูกไม่ข้ามนะครับ
โอ้โหหลอกเจ้าของ หลอกตัวเอง
หยองมาๆไปโดนหลอก
อ่าพวกของนาวินเขาเขายังกันคนอีสนะนี่ว่าของนาวินกลัวเลยเนี่ย อ่าพวกที่ว่าแพ้ผมยอมกันนะ
อ่า
สองคนเนี่ยนะ
ทำแต้มนะครับหก
อ่า
เสิร์ฟไป
เรียบร้อยดี
โอ้ลงเยอะนะครับ
เป้าแล้ว
อ้าวแพ้วกัน
เอาดีๆเอาดี
เอาละครับ
เอารวดเอารวดเอารวดชนะรวด
ไปป้อสามหนึ่ง
อืม สู้ได้เจ้ากัน
ไปป้อสามหนึ่งเมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่ไปเจ็ดต่อหก
ป้อสามหนึ่ง
เดี๋ยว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 ฟังก่อนนะเปลี่ยนข้างหรือเปล่าหรือไม่เปลี่ยน
นะครับ
ไม่เปลี่ยนนะ เจ็ดหก เฮ้ยผมโบกตาเถอะเดี๋ยวก่อน เอาเอาแนวพันหัวไปเนี่ย
เริ่มกลัวดีแล้วนี้แล้วเริ่มมันแล้ว เริ่มมันแล้วมัน
บอกว่าพื้นมันเป็นร่อง พื้นเป็นต่อจะหัวเป็นร่อง หกเจ็ด
มาเสือมาเสือ
หกต่อเจ็ดนะครับ
มาเสือ
น้องมันบอดหัว
เฮ้ยบอกเขาไหม เจ็ด หก
เจ็ดต่อหก
มาถามอะไรเตะไป
ไป
โอ้ย
หมอพียังรับไม่ได้เลย ว่าบอก เปรียบเทียบคนที่เขาดีกว่านั้นได้ไหม
เอาส้นรับเลยมองเนี่ยเนี่ย
หกเจ็ด
หกต่อเจ็ดนะครับเติมมา
โอ้ยมึงเสียบนกเขา อ่ากูบอกแล้วถ้ามานี่ตาย
ไปไปพี่มาพี่ไปไปโน่นโน่นตะกร้อไปไปโน่น
เกี่ยวหรอกเล่นไม่ได้มันเกี่ยวกูเลย
เดี๋ยวนะฟังแต้มนะฟังแต้มนะ
นี่ข้างนอกเล่นฟรีด้วยไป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 
กูต้องเคลียร์ดิกูเล่น
ตอนแรกว่าสัญญาหนีด้วยว่าสูสีมายังต้อง
ยอมแล้วมึงอย่าแพ้
กูได้เงินไม่ได้วิ่งได้บาท
นะ เจ็ด
สี่ต่อสาม
หก
เจ็ดต่อหกนะครับนันบางชันขึ้นนำอยู่ หยองพม่าชักไปไหนครับชักไปไหนตีแก้มาอย่างนี้ต้องใส่แต้มนะครับ
แม่กูก็กล้าวิ่งแย่ได้ไง ใช่นะ
เฮ้ย
โอ้โห
ใช่อยู่ไม่ได้
โอ้โหหยอดหยอดไม่ได้นะครับ
แข่งขวาใส่เลยได้ว่าหันเลยก็กล้าครับ
เป็นประมาทแล้วอยู่
จะหยอดมันจะหยอดมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เซ็นห้า
อยู่บนแล้วเนาะ
เอา
เดี๋ยวกลับครับ
หก เจ็ด
หกต่อเจ็ดนะครับ
หยองรับรับพี่หยอง
ไปแล้วไปแล้ว แค่นี้ก็ตายแล้วพี่
โอ้โห
ไปไปพี่ ตะกร้ออย่างนี้
ไม่ตกไม่ตกเส้นนี้
ในช็อตนี้มันเลยช็อตนี้
สองนี่เมื่อกี้ท้ายต้องไปแปด
ช็อตนี้มันเลยช็อตนี้
แล้วมาได้เจ็ดเลย
เจ็บเจ็บเลยช็อตนี้
เส้นนี้หยุดได้ไหมพี่
ฟังแต้มนะครับ เจ็ด
ใจเส้นแรกพอแล้ว
เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ
อ้าว
เสิร์ฟมา
ที่นี่แพ้แพ้ด้วยนะน้องพี่
มันมีที่ไหนแหละ
เฮ้ย
โอ้โห
พี่ไม่เอาหรอกพี่
มาเลย
เฮ้ยหมอผีไปนั่งโน่นดิ
นี่พม่าหยองพลิกขึ้นนำอีกครั้งนะครับ
ว่าบอกเขาเขียนเขียนในเรียนอยู่
พี่มานั่งข้างนอกพี่มาเดินออกเวลาเกตะกร้อเกอะไรไม่ได้
ดีแล้วที่ดึงไว้เมื่อกี้
ฟังแต้มนะแปด
วิ่งกับว่าดึงไว้เลย
แปดต่อเจ็ดตุสีนะครับ หยองพม่าเกี่ยวรองเท้าเฉยนะครับดูครับ โอ้โห
พลาดลูกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ลูกพี่เน็ตลูกเดียวนะ
เข้าได้เวลาแป้ลูกไม่ไม่
หยองพม่าหนีไปเป็นเก้าต่อเจ็ดนะครับ นี่แหละครับนันบางชันนะครับใครไม่เคยเห็นครับมาเป็นหนแรกนะครับที่สนาม สาธุประดิษฐ์สามสี่ครับหยองเกี่ยวรองเท้าไม่อยู่
หยอดสองลูก
ชอบนักเลยชอบนัก
ยอมยังไงเลยกินไม่ได้
พอแล้ว พอแพ้เกมนี้ก็ยอมแล้ว
พี่พี่แกเส้นห้าเราไม่เอานะพี่เดี๋ยวคุณลงไปให้พี่ไม่ให้หรอก
เตะก็ไม่เอาละ
เตะเตะให้กินกินให้หมอผีหน่อยใช่ไหม
เยอะเยอะเยอะหมอผีแล้วเยอะเยอะ
เอาฟังแต้มนะเจ็ด เก้า
เจ็ดต่อเก้านะครับ
เงียบเลยข้างนอกนี้ไปหมดเลย
โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าขึ้นครับ ยกล้นครับ โอ้
แหม
แพ้ลูกลากว่ะ
เก้า ต่อเจ็ด
ว่าเวียนอยู่เดียวเลยดีมันแก่งกันมืดหรือว่าอย่าง
นันบางชันลากเข้าไปตีหัวหยอง ยังไงหยองแปรกิน นันบอกแปรกินไม่ได้แล้วก็ โอ้โห
โอ้หลากของเขาเลย
หนีไปสิบต่อเจ็ด
น้ำมาเลยครับเทน้ำยังน้อย ไอ้ใช่มาหาน้ำลูกน้องกินเนี่ย ตัวได้ย่างกลับบ้านได้แต่ตัวแพ้เขาหูจักไอ้ใช่มาหลายปีแล้วเด้ เขาเคยย่างมาจากสาทรเทื่อนึงเหรอดิ
ไม่เป็นไรเราชนะเอาพี่ชาย
ใส่ใส่
แดงใส่
ใส่แห้งมาใส่
เอาฟังแต้มนะครับสิบต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับเสิร์ฟยอด โอ้โหขาอ่อนแล้วครับนันบางชัน
หมอพีกลับบ้านหรือว่า
คือเขา
ยอมยอมเยี่ยม มาเตะอีกละ
หาพี่กับสูงยาก
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ
ปีหน้าเอาปีหน้าปีหน้าปีนี้ไม่เอา
ยังถ้าพี่เขาก็ไม่สู้แล้ว
ปีนี้ไม่เอาปีหน้า ทำปี
เจ็ดหนึ่ง
เสิร์ฟพลิกเน็ต
เอาใจเย็น
เอาท่านเนี่ยเกี่ยวหลังเขา ปากคะแนนเอาไว้ที่ไหน กูว่าปาก
แต้มอะไรเกมไหมเนี่ย
เกมสิบสองเกมสิบสอง
ไม่ต้องชิมหรอก
เกมอะไรนะครับ
เกมที่สาม
มีลุ้นมีลุ้น
เดี๋ยวตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตามมาตายเดี๋ยว เต็มที่เนาะ เต็มที่เงี้ยเกมครับ
สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปด
ไม่มีราคาพอแล้วเอาจริงแล้ว
บ่ออกเด้อ
แต่ไม่ได้สู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ก็ยังสู้ได้
บ่ออกเด้อประมาณนี้ปล่อยหกเจ็ดสองเนี่ย
ท่านผมอะไรเตะก่อนมันให้อยู่
เดี๋ยวเส้นเส้นสามใส่รองเท้าเลยไปไปสถานนุ่งกับใส่รองเท้ายองก็ แกสนุกสนุกเนี่ย
แปดหนึ่ง
พูดตลอดเลยครับ
แปดต่อหนึ่ง
หน้าตายดี แม่น้องตายน้อง
อย่าเป็นมุ่นเลย
ตะกร้อ
ใส่ปืนดีแล้ว
ตะกร้อเลี้ยงเนี่ยนะเจ้าเต๊กินมันคล่องสบายเลย
สู้พี่ท็อปไม่ได้แล้ว
มันครบเธอแพ้ ขาหัวจุดสบาย
ไม่มีใช่ไหม
สูบไปเองเนี่ยชอบแต่หาเดียวเดี๋ยว เจ้าเวียนที่สูบเลย
น้องไอ้ สองไอ้